ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนานานะคะทุกคน และวันนี้ในที่สุดก็มาถึงนะคะ อะไรนี่ ต่อต่อ <laughs> และในที่สุดนะคะ ก็มาถึงวันเกิดของน้องนานาแล้วนะคะทุกคนนี่ สิบเก้า สิงหาคม จริงๆ น้องนานาเกิดวันที่ศุกร์ เอ้ย วันศุกร์ แต่เป็นวันเสาร์ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นวันหยุด <coughs> ก็คือ วันนี้เป็นวันเกิดใช่ไหม และน้องนานาก็คิด challenge ได้ ก็คืออะไรนี่ และน้องนานาก็คือคิด challenge ได้ ว่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องนานาใช่ไหม สิบเก้า สิงหาคมอ่ะ เดี๋ยว น้องนานาจะมาอยู่ใน map นี้ แล้วก็ทำตัวให้เหมือนชีวิตจริงว่า เออวันนี้วันเกิดชีวิตจริงอะไรแบบนี้นะคะทุกคน งั้นเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็เริ่มจากการแต่งตัวเลย เดี๋ยวเราจะหาเครื่องแต่งตัวนะคะ
มากินเด้ออยากกินพิซซ่าก็มากินเด้อ
อันนี้ปะ ไม่ใช่ วันหนึ่งน้องนานาลืม อันนี้ปะ ไม่รู้อ่ะ น้องนานาลืม ส่วนอันนี้แหละใช่ไหม เอ เอดิ อ่ะ น้องนานาลืม อะไรเนี่ย ทุกคนน้องนานาลืมแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ ไอ เอแบบนี้ปะ ไม่รู้น้องนานาแต่น้องนานาลืม ไม่ใช่แน่นอนเลยอ่ะ เออย่างนี้ปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมา อีกแล้ว อืมอันนี้ไหม มันต้องลบตัว ไอ ออกไปไหมคะทุกคน What is this H A I แบบนี้ปะ อ้าว อะไรวะนี่ น้องนานาลืมอ่ะ น้องนานาลืมคำไปเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งตัวกันนะคะ เดี๋ยวน้องนานาจะเอาออกไปให้หมดนะคะ ที่น้องนานาใส่อยู่ และเราก็จะมา เริ่มปฏิบัติกันเลยค่ะ น้องนานาต้องการทรงผมแบบว่าสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหาแบบนี้ดีไหม อืม นี่แบบนี้ก็สวยอยู่นะ เหมือนเวนเดย์เลย <laughs> เอาไหนดีอ่ะ เอาคนอันนี้ก็ได้นะ เนี่ย สวยดี งั้นน้องนั่นนะเอาอันนี้นะคะ แว่นตาเหรอ แว่นตาเสร็จปะ จะได้ดูสวยๆไง เอาหน้าม้าหน่อย หน้าม้า อุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะหากันนะคะ ใช่ อันนี้ก็ได้นะ ไม่เอาดีกว่า <laughs> มันดูเต๋อๆยังไงไม่รู้อะ ทุกคนอันนี้ก็ได้นะเนี่ย อันนี้ได้เลย
โอ้ยทำไมขนมมันเยอะจัง
เอาอันนี้ดีกว่า และเราก็จะหาหมวก
มากินดิมันจะเย็นนะทีเนี้ยนะ
อันนี้คือต่างหู ต่างหู ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋า ไม่เอากระเป๋าดีไหมเราเอา accessory โป่ง อุ้ยแบบนี้ก็ได้นะ ทุกคนแต่ว่ามันดูยังไงไม่รู้ มันดูเลอะยังไงไม่รู้ อันนี้ไหม เฮ้ยน่ารักอ่ะ อันนี้ดีกว่า นี่จะเป็นกระเป๋านะคะ น้องนานาไม่เอา นะคะเอาสร้อยหน่อยไหม เฮ้ยน้องนาชอบอันนี้มาก เอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้ อ่า แบบนี้ดีกว่า กับกระเป๋าหมี เอาแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยเอาแบบนี้ดีไหม ทุกคนแบบนี้ก็ได้อยู่นะ น่ารัก น่ารักมาก เอาแบบนี้ละกัน ดูน่ารักอ่ะ กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าตรงนั้นไม่ได้ อันนี้ไหม เฮ้ยแบบนี้ก็ได้นะ แบบว่าปกคลุมแบบนี้ก็ได้ แล้วแบบนี้ดี เฮ้ยแบบนี้ดีกว่าทุกคนดูดีนะ ดูดี อะไรเนี่ย แล้วเราก็จะมาหา เฮ้ย เราก็จะมาหา ไม่เอา ไม่เอาดีกว่า เราจะมาเอาเสื้อกันนะคะ พิมพ์ยังไง อันแบบนี้ปะ เออ <laughs> คือว่าอะไรนะ T H I A เออ ทำไมเราไม่รู้ น้องนั่นเรารู้สึกว่าเราโง่มาก เราจะมาหาในนี้กันค่ะ เพราะนั้นนานาจำได้ว่าในนี้มันมีเสื้อสาว จำได้ว่ามันมี เอ้า เขาเอาออกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ คนเราก็มาหาเสื้อในนี้ก็ได้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเอาหน้าตาอะไรแบบนี้ เราจะหาชุดเหมาะๆกันนะคะ ชุดนี้ดีไหมเอ่ย ไม่ค่อยดีอ่ะ เอ๊ะ แบบนี้ดีไหม วิ่งแต่ว่ามันดอกไม้เกิน เอาอันนี้ดีกว่า อุ้ยแบบนี้ก็ไม่ได้นะ ไม่คุลสตรี อุ้ยก้อนเมฆอันนี้น่ารักอ่ะ เอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็กางเกงนะคะเดี๋ยวน้องนานาจะหา อะ รองเท้าเหรอ น้องนานาเพิ่งสังเกต อ๋อ มันเป็นงานแกงแบบนี้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไม่ยอมแพ้เราก็มาหาอันนี้เหมือนเดิม ทุกคนอันนี้ก็ได้นะ สวยดี เปิดเอลอยด้วย แล้วอันนี้ดี มันแบบว่ามีเสื้ออยู่ในข้างในแบบนี้ได้อยู่ เวอร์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  เอาอันนี้ดีกว่าแล้วเราจะไปเลือกหน้าตากัน หน้าตาหน้าตาสวยๆหน่อยดีไหม
ทำอะไรล่ะคะ เอามากินสิคะนี่
อุ้ยดี หรือเอาแบบนี้ดี แบบนี้ก็ได้นะ งั้นน้องนานาจะแต่งประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเลือกบ้านกันเลือกเลือก อะไร เดี๋ยวเราจะเอาบ้านหลังสุดท้ายเลยละกันบ้านมาใหม่ นี่บ้านหลังนี้นะคะทุกคนบ้านขาว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องนานา มาเล่นต่อ แล้วค่ะ <laughs> ที่น้องนานาเคี้ยวอยู่ก็คืออะไร ก็คือพิซซ่าค่ะเป็นแฮม ก็คือวันเกิดน้องนานาทั้งทีก็กินพิซซ่าหน่อย เราจะมาประดับตกแต่งกันนะคะทุกคน เราจะเอาของ prop มา เอาของ prop สวย มาทุกคน จะเอาตรงนี้ไหมสปอตไลท์สปอตไลท์เอาสีชมพูดีกว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะทุกคน ชมพูดีกว่า วิสปอตไลท์แบบนี้ก็สวยดีนะดูดิ สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปประประดับในข้างหลังกัน นี่ปะ คนนี้เป็นเต็นท์อ้าว นี่เต็นท์ อืมเอาบ้านหลังเอาบ้านแบบนี้ เราจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ มันดูยังไงไม่รู้ นี่ เป็นเต็นท์แบบนี้นะคะ วิอยู่ได้สบายนะเนี่ยสวยสวยมาก ลูกโป่งลูกโป่งหน่อยหน่อย นี่ แบบนี้สวยนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นจุดกินหมูกระทะ นี่ ก็ หมดแล้วค่ะ <laughs> คิดจบกับของ prop เดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านกันนะคะ ก็คือวันเกิดใช่ไหมเราก็ต้องเอาของกินแบบเยอะๆไงเออ มันเราจะจัด ปกติเราก็ไม่ใช่อยู่แล้วปะ นี่ดีมาก แต่นั่งนั่นนะขอกินพิซซ่าก่อนนะอร่อยมาก เพิ่งกินมาเนี่ย อืม อร่อย หรือเปล่า ไป อันนั้นนานาจะตกแต่งในนี้นะคะอะไร อะไรนี่ เดี๋ยวเราจะหาอาหารกันจาก prop ขึ้นไปบนโต๊ะเลย พิซซ่าดีกว่าพิซซ่าน่ากิน แล้วก็อะไรดีแล้วก็อาหารในนี้นะคะ สเต็กมีสเต็ก แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เค้กนะคะ เค้ก เค้กอยู่ในเอ่ยอ้าว เค้ก นี่ไง ตรงนี้ นี่คนครบเซตเลยน่ากิน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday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  to you ปูอร่อยมากเลย <laughs> ก็คือถ้าใครดูคลิปของน้องนานาจบแล้วนะคะก็อวยพรให้คลิปนี้นะคะ ก็ น้องนานาก็ครบอายุเจ็ดเจ็ดขวบแล้วก็ ซึ้งใจ <laughs> ว่าตัวเองจะได้มาเจอกับชีวิตของเด็กเจ็ดขวบ
เมื่อป่ะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันเลยนะคะทุกคน ปิดคลิปตรงโต๊ะอาหาร สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะกดติดตามให้ด้วยนะ